คนที่สุราษฎร์เล่าให้ฟังว่านะคะ เหมือนตอนเป็นสาวเนี่ยเขาคิดว่าตัวเองเหมือนเป็นร่างทรงอะ พอมีลูกออกมาเขาก็มโนว่าลูกเนี่ยเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ตัวเขาตอนท้องไปอย่างนี้ สร้างเรื่องราวทุกอย่างมาให้เหมือนกับอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันอยู่ในชีวประวัติของ ฮินดู พอสร้างมาแล้วปุ๊บเนี่ยเอ๊ะมันได้ผลประโยชน์นะมันได้ประโยชน์จากการที่เอาลูกมาเป็นเด็กวิเศษนะคะ
แม่เขาเคยเป็นร่างทรงอยู่แถวอีสาน
อุ้ย จริงเหรอ
เขา เคยบอกว่าเนี่ยคุณเคยเป็นสามีฉันในอดีตชาตินะ ชาตินี้ก็ต้องมาเป็นผัวเมียกัน
อุ้ย
หนูก็คงจะใช้วิธีนี้หาผัวเหมือนกันนะพี่มันก็คงจะได้เห็นผลนะ
ก็มันบ้าไงเขาบอกว่า พี่เกิดที่นี่โตที่นี่อีสานเนี่ยแทบจะไม่ได้ไปเลย ก็แบบไม่อยากจะมาจับสาระเพราะพี่มองว่ามันแบบเรื่องไร้สาระ ไม่มีพี่ไม่เคยเป็นร่างทรงชีวิตพี่ไม่เคยไปอยู่ภาคอีสาน ตอนนี้ใครที่ได้ผลประโยชน์จากน้องพ่อแม่หรือแอดมินที่มาช่วยงานน้องหรือคนที่เอาน้องไปออกข่าว หรือคนที่วิ่งไปออกตามรายการต่างๆแล้วมีรายได้จากการออกรายการต่างๆเพราะฉะนั้นต้องไปดูว่าใครกันแน่ตอนนี้ที่ทำร้ายน้อง คนที่ไปออกรายการเคลียร์ชัดๆนะคะแล้วก็รายการโหนกระแส ในเรื่องที่ หมิ่นประมาทคือการให้การเท็จ
เดินหน้าดำเนินคดีหมดไม่สนลูกใครค่ะแม่นกแม่ของน้องไนซ์เชื่อมจิตนะคะเข้าแจ้งความดำเนินคดีต้นอ้ออาจารย์อดิเทพและอดีตแอดมินมุ้ยค่ะและบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องนะคะเกี่ยวกับเรื่องการพูดเท็จใส่ความทำให้เสียหายที่ไปออกรายการเคลียร์ชัดๆรายการโหนกระแสต่างกรรมต่างวาระซัดแรงต้นอ้อมันบ้าปมกล่าวหาเคยเป็นร่างทรงยันไม่เคยไปอยู่อีสานค่ะจากกรณีที่คุณต้นอ้อเป็นหนึ่งนะคะได้ออกมาแฉจากวงในค่ะว่าแม่ของเด็กชายวัย8ขวบนั้นที่อ้างตนว่าเป็นพระพุทธเจ้ามีพลังสามารถเชื่อมจิตได้อดีตสมัยสาวๆเคยเป็นร่างทรงงานนี้ค่ะจึงถูกตั้งข้อสังเกตนะคะว่าเป็นเหตุผลที่สร้างลูกขึ้นมาให้เป็นเทพเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ต่อจากตนเองหรือไม่โดยได้เล่าว่าคนที่สุราษฎร์เล่าให้ฟังว่าตอนที่แม่เป็นสาวคิดว่าตัวเองเป็นร่างทรงเป็นร่างประทับพอมีลูกออกมาเขาก็มโนว่าลูกเป็นเทพสร้างเรื่องราวทุกอย่างมาให้ลูกเหมือนกับมีตัวตนอยู่ในชีวประวัติฮินดูพอสร้างมาแล้วก็เกิดประโยชน์ได้ประโยชน์จากการเอาลูกมาเป็นเด็กวิเศษมีคนนับหน้าถือตามีคนมากราบไหว้บูชา
ซึ่งอ้อทราบประวัติมาเนี่ยเขาเหมือนอันนี้อ้อทราบมานะคนที่สุราษฎร์เล่าให้ฟังว่า นะคะ เหมือนตอนเป็นสาวเนี่ยเขาคิดว่าตัวเองเหมือนเป็นร่างทรงอ่ะเป็นร่างประทับอะไรสักอย่างหนึ่งอ้อไม่รู้ว่าจริงไม่จริงอันนี้คือคนแถวนั้นเล่าให้ฟัง พอมีลูกออกมาเขาก็มโนว่าลูกเนี่ยเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ตัวเขาตอนท้องไปอย่างนี้ สร้างเรื่องราวทุกอย่างมาให้เหมือนกับอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันอยู่ในชีวประวัติของ ฮินดู นะคะ เขาก็คงจะไปดูจากใน โซเชียลมีเดียมาแล้วเอามามโนตัวเองพอสร้างมาแล้วปุ๊บเนี่ยเอ๊ะมันได้ผลประโยชน์นะมันได้ประโยชน์จากการที่เอาลูกมาเป็นเด็กวิเศษนะคะ คนนับหน้าถือตา คนมากราบไหว้บูชาเอานั่นเอานี่มา น้องไม่เคยรับเงินน้องไม่เคยรับเงินน้องบอกว่าอย่ารับเงิน
นอกจากนี้ก็ยังได้พูดเรื่องนี้อีกครั้งนะคะในรายการโหนกระแสเทปเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคมค่ะที่คุณต้นอ้อนะคะได้พาอดีตแอดมินลัทธิเชื่อมจิตนามสมมุติว่า A นะคะมาแชร์วีรกรรมของเด็กเชื่อมจิตและการทำงานของกลุ่มเชื่อมจิตในช่วงหนึ่งของรายการค่ะคุณต้นอ้อได้เล่าว่าได้ไปสืบมาแม่เป็นร่างทรงแถวภาคอีสานเคยอยู่ที่อีสานมาก่อนตนเคยพูดเรื่องนี้ในไลฟ์สดถ้าเรื่องไหนที่มันไม่ใช่เขาจะเถียงตลอดตนเคยพูดถึงเรื่องร่างทรงเขาไม่กล้าพูดเรื่องนี้เป็นร่างทรงแล้วก็ไปเจอกับพ่อของน้องไปบอกว่าคุณเคยเป็นสามีฉันในอดีตชาตินี่มันเป็นการหาผัวอีกวิธีหนึ่งหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แอดมินก็รู้ข้อมูลตรงกันว่าเขาเคยไปบอกผัวเขาว่าคุณเคยเป็นสามีฉันในอดีตชาติชาตินี้ก็ต้องมาเป็นผัวเมียกันส่วนทางด้านของอดีตแอดมินนามสมมุติว่า A นะคะก็ได้แฉเดือดหลายเรื่องค่ะท่านผู้ชมโดยหนึ่งในเรื่องที่ทำเอาใครหลายคนช็อกนะคะก็คือเด็กเชื่อมจิตนั้นไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้มีการเล่นแรงเกินเหตุค่ะทั้งตบทั้งต่อยนะคะโดยช่วงหนึ่งของรายการค่ะอดีตแอดมินได้เล่าว่าเคยทำงานกับเพจลัทธิเชื่อมจิตนี้มานานหลายปีนะคะแต่ปัจจุบันได้ลาออกมาได้สักพักประมาณ2เดือนค่ะตนทำงานเป็นแอดมินเพจลัทธินี้นะคะร่วมกับแฟนสาวก่อนหน้านี้เป็นคนที่สวดมนต์นั่งสมาธิอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้ไปศึกษาเกี่ยวกับพระไตรปิฎกยอมรับว่าไม่มีความรู้เรื่องข้อธรรมแต่เห็นว่าน้องน่ารักดีสอนธรรมทาง TikTok แล้วก็ชวนคนมานั่งสมาธิจากนั้นได้ถูกท้าบทามให้มาร่วมงานด้วยช่วงแรกเขาสอนทางออนไลน์ก็ไม่ได้มีเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องพอแยกออกมาจากอาจารย์รักมาจัดคอร์สเองก็เข้าใจว่ามันต้องมีค่าใช้จ่ายจากนั้นเขาก็ทำหนังสือออกมาขายด้วยทำเสื้อและล่าสุดก็มีการประมูลเสื้อราคา 300,000 ซึ่งตรงนี้มองว่ามันไม่ใช่แนวทางแล้วตอนที่ตัดสินใจออกมาขอเขาออกมาดีๆให้แฟนไลน์ไปบอกแต่ผลปรากฏว่าเขากลับใส่ร้ายว่าเราทำผิดกฎของทางเขาเขากล่าวหาว่าเราขายเครื่องรางของขลังน้องไม่อนุญาตแต่ความเป็นจริงคือตนไม่ได้ขายจากนั้นนายเอก็ได้เล่าต่อนะคะว่าตอนที่คลุกคลีอยู่ด้วยแฟนตนเป็นแอดมินที่รักน้องสิ่งที่แฟนตนและแอดมินทุกคนต้องเจอเลยก็คือพฤติกรรมรุนแรงต่างๆนานาอย่างเช่นเวลาเล่นแล้วน้องไม่พอใจจะมีการทุบบ้างตบบ้างเวลาเกิดการใช้ความรุนแรงทางฝั่งของน้องก็จะบอกว่า ทำด้วยความมีนัยยะเพื่อปัดสิ่งไม่ดีออกให้แฟนของตนเคยเล่นกับน้องแล้วเกิดเหตุแก้วช็อกโกแลตหกน้องเขาโกรธมากพอแฟนตนก้มลงไปเช็ดน้องก็เอาดาบพลาสติกมาฟาดที่หัวแฟนแล้วก็ขึ้นไปค่อมขย่มตีด้านของพี่เขียวค่ะอีกหนึ่งแขกรับเชิญนะคะที่ไปร่วมรายการในเทปดังกล่าวมองว่ากรณีนี้สะท้อนให้เห็นว่าผู้ปกครองไม่ได้เลี้ยงดูเด็กได้ถูกต้องตามกฎหมายคุ้มครองเด็กสิ่งที่เอเล่ามันสะท้อนให้เห็นเลยว่าเด็กคนนี้ 1 ไม่มีความยั้งคิด 2 ไม่สามารถควบคุมอารมณ์และพฤติกรรมตัวเองได้สะท้อนให้เห็นว่าผู้ปกครองไม่ดูแลเอาใจใส่ไม่ได้แทรกแซงพฤติกรรมที่ไม่ดีและไม่เหมาะสมของเด็กเพื่อทำให้เด็กได้เรียนรู้และแยกแยะผิดชอบชั่วดีมีจริยธรรมซึ่งชีวิตประจำวันเด็กยังไม่มีความสามารถแยกแยะผิดถูกชั่วดีไม่มีความคิดเรื่องจริยธรรมคุณธรรมแล้วคุณจะไปสอนธรรมะอะไรใครไปสอนได้ยังไง
บางทีก็เดินอยู่ดีก็เดินมาตบเดินมาต่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ผมก็ไม่รู้หรอกว่าตบอะไรแต่ว่าเวลาที่เล่นน้ำหรือเวลามีเหตุอะไรที่แบบโดนอะไรแรงๆอย่างเงี้ยเขาจะชอบพูดว่า น้องทำพวกเนี้ยเหมือนน้องปัดสิ่งที่ไม่ดีออก ทำเพราะมีนัยยะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อคือตบแรงๆอย่างเงี้ยพอตบแรงๆเพี้ยไปอย่างนี้คือทางฝั่งคุณแม่บอกเลยบอกว่าอ๋อคือทำไปเนี่ยเพราะไล่สิ่งไม่ดีออกไปให้
ประมาณนั้นนะครับ
อ้าวชิบหายอุ้ยขอโทษคุณผู้ชม
คือเวลาเล่นอย่างเงี้ยน้องเวลาน้องไม่พอใจก็จะแบบทุบบ้างทุบบ้างตบบ้างที่ด่าว่าแอดมินเป็นควายแอดมินโง่อะไรเงี้ยก็มีเหมือนกัน
ซึ่งนี่เป็นเพียงแค่หนึ่งเรื่องนะคะที่อดีตแอดมินได้แฉในรายการโหนกระแสค่ะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าในรายการโหนกระแสแบบเต็มๆมีอีกหลายเรื่องราวที่เรียกได้ว่ายิ่งฟังก็ยิ่งช็อกซึ่งใครนะคะถ้าอยากดูว่าจะเดือดแค่ไหนก็สามารถไปดูได้ในรายการโหนกระแสเทปของวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะนอกจากนี้นะคะเรื่องราวของอดีตแอดมินเนี่ยยังไม่จบค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าไม่ได้มีแค่นายเอและแฟนสาวนะคะที่เคยทำงานกับกลุ่มลัทธิเชื่อมจิตนะคะและได้ออกมาแฉเพราะยังมีอีกอดีตแอดมินอีกคนค่ะที่เรียกได้ว่าแฉเดือดไม่แพ้กันนะคะในรายการเคลียร์ชัดๆค่ะที่ออกอากาศเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองโดยแอดมินคนดังกล่าวค่ะนามสมมุติว่าน้องเพลินนะคะแฉฉ่ำแบบแฉแหลกเลยนะคะแถมยังถูกแนะนำให้เทรดทองกระทั่งสูญเงินค่ะมีแต่เรื่องเสียกับเสียโดยคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งค่ะได้พาน้องเพลินนะคะเดินทางมาออกรายการเคลียร์ชัดๆพร้อมด้วยดร.ประยุทธ์ประเทศเสนาค่ะหรือว่ามหาหมีรองประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมค่ะซึ่งมีดร.บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีเป็นพิธีกรน้องเพลินนะคะได้เผยว่าตัวเองนั้นชอบเรื่องการสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่แล้วและมีโอกาสเห็นน้องไนซ์สอนสมาธิวิปัสสนาในออนไลน์จึงลองเข้าไปร่วมในกิจกรรมต่างๆและมีกลุ่ม LINE Open Chat ตนก็มักจะปรึกษาปัญหาธรรมะแต่ก็ไม่ค่อยมีคนตอบด้วยความศรัทธาก็อยู่ไปเรื่อยๆจนมีโอกาสได้เข้าไปเป็นแอดมินแต่กว่าจะได้เป็นแอดมินเนี่ยต้องใช้เวลาสร้างผลงานหลายเดือนกันเลยทีเดียวโดยการโจมตีคู่ต่อสู้คือคนที่เข้ามาคอมเมนต์หรือว่าโจมตีน้องแม่ของน้องก็จะส่งลิงก์เข้ามาในกลุ่มแล้วก็ให้คนในกลุ่มไปโจมตีกลับหรือบางครั้งก็ไปกดรายงานจนใช้งานไม่ได้แล้วก็แคปหลักฐานมาให้คุณแม่ดูด้วยความที่รักน้องมากรักมากที่สุดในโลก3โลกเลยก็ได้ซึ่งตนก็ใช้ชื่อจริงในการไปด่าไปโจมตี ด่าเช็ดเม็ดด่ายันลูกบวชใส่เกียร์เต็มที่แม่ก็จะเป็นคนเลือกคัดสรรให้เริ่มจากเข้าไปเป็นกองทัพก่อนยังไม่ได้เป็นแอดมินคือแอดมินเนี่ยเป็นเรื่องที่สูงส่งมากเลยเป็นคนที่อธิษฐานจิตมาจากข้างบนสวรรค์ชั้นไหนๆก็ไม่รู้และจะต้องได้รับคำบัญชามาจากน้องเป็นผู้เลือกคุณแม่บอกแบบนั้นแต่ก็ยังไม่เคยเห็นน้องบอกอะไรตอนนั้นก็เข้าไปจัดกองทัพสร้างผลงานจนกระเด็นมาเป็นแอดมินจากแอดมินเป็นหน่วยซิลหน่วยซิลนี่ก็สร้างผลงานอีกกว่าจะได้รับเลือกเนี่ยก็ต้องใช้ความไว้วางใจหน่วยซิลไม่ได้มีอะไรเอาไว้นินทาแอดมินกันเองจากนั้นทางรายการค่ะก็ได้เปิดคลิปนะคะที่น้องไนซ์ค่ะเอามีดดาบพลาสติกนะคะตีแอดมินคนหนึ่งค่ะเพื่อยืนยันว่าคนในคลิปที่โดนตีนะคะก็คือน้องเพลินค่ะที่มานั่งอยู่ในรายการเดี๋ยวจะหาว่าทางรายการจับใครมานั่งใส่ความซึ่งน้องเพลินนะคะได้เล่าช็อตนี้ว่าวันนั้นเจ็บแล้วก็อายมากๆน้องเขาก็เล่นตามประสาเด็กแหละหนูไม่ได้ถือสาจากนั้นน้องเพลินค่ะก็เล่าต่อนะคะว่าตนเข้าไปอยู่ในกลุ่มเชื่อมจิตตั้งแต่ปี 2565 เป็นคนปฏิบัติธรรมทั่วไปเลยที่อยากจะถามปัญหาที่ตัวเองติดขัดแต่ถามไปก็ไม่ค่อยได้คำตอบเพราะว่าน้องเขาเนี่ยไม่ได้มาตอบเองจะเป็นแอดมินมาตอบซึ่งมันก็ไม่เคลียร์แอดมินก็คือคนธรรมดาปฏิบัติยังไม่ถึงไหนเหมือนกันมันจะไปตอบอะไรเราได้แล้วเรื่องการสอนธรรมะช่วงหลังๆเนี่ยก็สอนน้อยลงเพราะว่ามัวแต่ไปตีรันฟันแทงข้างนอกอยู่ก็ไม่เข้าใจว่าเป็นกลุ่มธรรมแต่ว่าวันๆธรรมะไม่ค่อยจะสอนสนใจแต่เรื่องปกป้องน้องส่วนเรื่องเรียนวิปัสสนาก็ไม่ได้เรียนค่ะเพราะว่าเคยถามคำถามไปก็ไม่ได้รับคำตอบบอกว่าไปพิจารณาเอาเองก่อนแล้วค่อยมาบอก
สาบานได้เลยนะคะ ไม่มีอะไรบิดเบือนเลย รักน้องมาก รักมากที่สุด
อืม อืม
ในโลก3 โลกเลยก็ได้
อืม
ก็เข้าไปต่อต้านไปด่า
อืม
เช็ดเม็ดด่าเดี๋ยวลูกบวชอ่ะ คุณแม่ก็เป็นคนเลือก
อืม
คัดสรร
ซึ่งหลังจากที่จบรายการเคลียร์ชัดๆนะคะคุณต้นอ้อกับน้องเพลินค่ะก็ได้เดินทางไปให้สัมภาษณ์เปิดใจเรื่องนี้อีกหลายสื่อกันเลยทีเดียวขณะที่ทางด้านของเพจนิรมิตเทวาจุตินะคะก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับแอดมินค่ะโพสต์ข้อความประกาศว่านิรมิตเทวาจุติไม่เคยมีแอดมินนะคะที่ชื่อเพลินและชื่อเอค่ะขณะที่ชาวเน็ตนะคะก็เข้าไปคอมเมนต์ตอบกลับกันรัวๆว่าเป็นแค่นามสมมุติอันนี้นี่แกล้งไม่รู้หรือว่าไม่รู้จริงๆคะจนกระทั่งล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะทางด้านเพจนิรมิตเทวาจุติค่ะได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ภาพของแม่นกขณะเข้าแจ้งความพร้อมกับระบุแคปชั่นนะคะว่าวันนี้แม่นกทีมนิรมิตเทวาจุติและลุงหมอคเนศสายธรรมแห่งองค์พุทธะได้เข้าแจ้งความให้ดำเนินคดีอาญากับบุคคลดังต่อไปนี้ 1 ตอ 2 อาจารย์อดิเทพ 3 อดีตแอดมินมุ้ยและบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องตำรวจได้รับคำร้องทุกข์เอาไว้แล้วเกี่ยวกับการพูดเท็จใส่ความให้เสียหายที่ไปออกรายการเคลียร์ชัดๆรายการโหนกระแสต่างกรรมต่างวาระกันพูดอีกก็ฟ้องอีกเมื่อทำหน้าที่โลกก็ทำหน้าที่เช่นเดียวกันนอกจากนี้นะคะทางเพจก็ยังได้มีการนำคลิปสัมภาษณ์ของทางช่อง 8 นะคะที่สัมภาษณ์แม่นกมาลงเอาไว้อีกด้วยโดยในคลิปดังกล่าวค่ะท่านผู้ชมเป็นการโต้กลับคุณต้นอ้อนะคะปมร่างทรงค่ะแล้วก็เรื่องแอดมินที่ไปออกรายการนะคะรวมไปถึงคนอื่นๆที่เกี่ยวข้องใจความว่ามันบ้าพี่เกิดที่นี่โตที่นี่อีสานแทบจะไม่ได้ไปเลยเรื่องภาพที่ปรากฏเนี่ยก็เป็นภาพของตนเองจริงๆแต่ว่าเป็นสมัยตอนที่เรียนสตรี ไม่อยากจะจับมาเป็นสาระเพราะมองว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระส่วนเรื่องที่พม.จะไปขออุทธรณ์ให้เรื่องมันเร็วขึ้นแม่นกได้ตอบว่าไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเฉยๆเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยศาลท่านก็มีโอกาสได้ฟังคำให้การจากน้องอยู่แล้วจริงๆแล้วสิ่งที่อุทธรณ์ก็คือ1บอกว่าต้องการไม่ให้แสวงหาผลประโยชน์จากน้องถามกลับว่าตอนนี้ใครได้ประโยชน์จากน้องพ่อแม่หรือแอดมินที่มาช่วยงานน้องหรือคนที่เอาน้องไปออกข่าวหรือคนที่วิ่งไปออกตามรายการต่างๆและมีรายได้จากการไปออกรายการต้องไปดูว่าใครกันแน่ตอนนี้ที่ทำร้ายน้องแล้วได้เงินจากสิ่งที่เขาพูดถึงน้องในส่วนของเรื่องที่แจ้งความดำเนินคดีก็คือดำเนินคดีกับคนที่ไปออกรายการเคลียร์ชัดๆและรายการโหนกระแสในเรื่องของการหมิ่นประมาทและให้การเท็จรวมไปถึงเรื่องของร่างทรงลั่นเห็นพูดถึงเรื่องร่างทรงมาตั้งนานแล้วซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันไม่เป็นความจริงตอนแรกคิดว่ามันก็พูดไปเรื่อยเปื่อยเพราะว่าพูดเท็จกันทุกวันอยู่แล้วแต่ดูแล้วเรื่องมันเริ่มจะยาวไปแล้วก็เลยต้องไปแจ้งความยันไม่เคยเป็นร่างทรงชีวิตไม่เคยไปอยู่ภาคอีสานเกิดที่นี่ส่วนแอดมินที่แจ้งความดำเนินคดียอมรับว่าเคยเป็นอดีตแอดมินจริงแต่เขาทำผิดกฎเพราะว่าน้องชัดเจนในเรื่องของการขายเครื่องรางไม่ให้ขายและในเรื่องของการเล่นเว็บพนันต่างๆน้องไม่ให้เล่นซึ่งตรงนี้เขาทำหมดซึ่งจริงๆตอนแรกเนี่ยก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลยตอนที่ออกไปพี่ก็บอกว่าเขาออกไปทำงานของเขาเราไม่เคยพูดเรื่องนี้แต่เขามาพูดอะไรที่เป็นเท็จแล้วก็ให้ร้ายน้องให้ร้ายพวกพี่และทางแอดมินด้วยกันจึงจำเป็นต้องแจ้งความต้องเอาความจริงมาเปิดเผยว่ามันคือเรื่องอะไรท่านผู้ชมคะเรียกได้ว่าเรื่องราวอีลุงตุงนางเดือดขึ้นทุกวันเลยละค่ะส่วนเรื่องของร่างทรงนะคะคุณแม่ก็ออกมาตอบแล้วว่าไม่จริงนะคะงานนี้ต้องมารอดูกันว่าทางฝั่งของคุณต้นอ้อจะเคลื่อนไหวอะไรอีกหรือไม่แล้วตกลงเรื่องไหนในใครพูดจริงไม่จริงยังไงบ้างคงต้องรอเวลาพิสูจน์และติดตามกันต่อไปค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel Top DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ Top DARA นะคะ